คติธรรม 3D เรื่องนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของนางลัดดากับนายล้อม ครอบครัวนี้ใครๆก็รู้ถึงความชั่วของทั้งคู่ทั้งผัวทั้งเมีย เมียก็ขี้งกเห็นแก่ได้ ขายของก็โกงตาชั่งจนชาวบ้านเขาจับได้หลายคน ตอนหลังผลไม้ที่ร้านนางลัดดาก็เริ่มขายไม่ดี จะขายได้ก็เฉพาะขาจร แกตั้งแผงขายหน้าบ้านเพราะว่าคนในหมู่บ้านผ่านไปมาทั้งวัน ตรงข้ามกันก็จะมีร้านกาแฟที่เป็นกาแฟโบราณ มีน้ำเขียวน้ำแดงมีชาดำชานม แต่ว่าไม่มีชาไข่มุกแบบสมัยนี้ เมื่อขายผลไม้ขาดทุนก็ต้องเลิกขาย ทั้งสองก็เลยต้องหันมาขายข้าวเหนียวหมูปิ้งแทน นางลัดดาก็แล่หมูจนบางเฉียบ ขายไม้ละบาทในสมัยนั้นข้าวเหนียวก็ห่อละบาท ข้าวเหนียวนั้นนายล้อมไปแอบขโมยมาจากยุ้งข้าวที่บ้านลุงรอด เอามาตุนไว้4 กระสอบ ตัวลุงรอดเองแกมีนาหลายไร่ ขายบ้างเก็บไว้กินบ้างมีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าข้าวหอม นายล้อมก็แอบไปตอนกลางดึก เอาปลาย่างคลุกยาเบื่อให้หมาบ้านลุงรอดกินจนตาย เสร็จแล้วก็เข้าไปตัดโซ่ที่คล้องประตูอย่างใจเย็น แล้วก็แบกข้าวไปใส่รถกระบะที่จอดอยู่ช่วยกัน2 คนกับเมีย มีข้าวใส่กระสอบไว้2 กอง นายล้อมกับเมียก็ช่วยกันลำเลียงใส่รถกองละ 4-5 กระสอบ พอได้ข้าวมานางลัดดาก็ดีใจ โหพี่นี่คงจะเป็นข้าวหอมมะลินะแล้วนี่ก็ต้องข้าวเหนียวตั้ง4 กระสอบ เราน่าจะเอามาอีกเที่ยวนะเสียดายขนมาเที่ยวเดียวก็เลยได้มา9 กระสอบแค่นั้นน่ะ โอ้ยได้มาแค่นี้ก็พอแล้วรีบหาที่ซ่อนเถอะ ทางด้านลุงรอดเช้าเห็นหมาตายก็รู้ว่าต้องเกิดเรื่องไม่ดี พอเดินมาดูที่ยุ้งข้าวก็เห็นว่าประตูเปิด โซ่เส้นไม่ใหญ่นักก็ถูกตัดด้วยคีมตัดเหล็กหรืออะไรสักอย่าง แต่ก็คงไม่ใช่เลื่อยเพราะมันไม่ได้ยินเสียง ข้าวน่ะหายไปครึ่งหนึ่ง ลุงรอดไปแจ้งความแต่ก็นึกไม่ออกว่าเป็นฝีมือใคร เพราะว่าไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อนก็เลยจับคนร้ายไม่ได้ ประกอบกับบ้านลุงรอดอยู่ติดกับทุ่งนาห่างจากบ้านคนอื่น ลูกเต้าแกก็มีเหย้ามีเรือนแยกย้ายกันไปอยู่ที่อื่นหมดแล้ว ลุงรอดก็เลยอยู่กับเมียสองคน เมื่อนางลัดดากับนายล้อมขายหมูปิ้ง ก็ขายไม่ดีเพราะว่าหมูมันไม้เล็กมาก จนเพื่อนบ้านพูดกันว่า นี่ลัดดา ถ้าเอ็งคิดอยากจะขายหมูก็ให้มันชิ้นใหญ่กว่านี้หน่อยสิ ถ้าแกอยากจะได้กำไรเยอะแบบเนี้ยมันไม่มีใครซื้อหรอกนะ ไม่ซื้อก็อย่าซื้อ หมูแพงจะตายไม้ละบาทเดียวจะเอาเยอะแค่ไหนวะ ตกลงขายไม่ได้ก็ต้องเลิก ทั้งคู่ก็กลัดกลุ้มว่าจะทำมาหากินอะไร รถก็ไม่มีใครมาเหมาไปไหนเพราะว่านายล้อมคิดราคาแพงเกินไป อย่างดีที่ไม่มีลูกถ้ามีก็คงจะแย่กว่านี้ ทั้งสองผัวเมียก็เลยเอาข้าวที่ขโมยมาไปขายให้ร้านข้าวสารในราคาถูก เก็บข้าวหอมไว้กินกระสอบหนึ่งก็พอจะได้เงินมาใช้จ่าย จากนั้นทั้งคู่ก็ไปแอบตัดกล้วยบ้านอื่นเอามาทอดขายก็พอจะได้ขาย คนที่ถูกขโมยกล้วยนั้นอยู่ห่างจากบ้านนางลัดดา ก็จับไม่ได้ว่าใครตัดกล้วยไปหลายเครือ แล้วก็ยังคงมาซื้อกล้วยทอดของนางลัดดากิน สองผัวเมียก็หัวเราะ บอกมันน่าโง่จริงๆกล้วยบ้านตัวเองแท้ๆยังจะต้องมาซื้อกิน อยู่ต่อมาน้องสาวของนางลัดดาชื่อผกาก็หอบลูกวัย8 เดือนมาหา บอกว่าเลิกกับผัวแล้วผัวเอาเมียใหม่มาอยู่ในบ้านแล้วไล่ตัวออกจากบ้าน ผกาไม่มีที่ไปพ่อแม่ก็ตายหมดแล้ว บ้านที่นางลัดดาอยู่ก็เป็นบ้านที่พ่อแม่เคยอยู่ก็เลยมาขออาศัยอยู่ด้วย บอกว่าพอให้ลูกโตหน่อยก็จะออกไปหารับจ้าง นางลัดดานั้นไม่พอใจ โหยอีโง่มึงยอมผัวมึงง่ายๆได้ไง มึงมาอาศัยกูอยู่เนี่ยกูก็แย่อยู่แล้วอะ กูหาไม่พอกินอยู่แล้วมึงรู้เปล่า โถพี่ฉันขออยู่ด้วยสักระยะหนึ่งเถอะนะ อะไรที่ฉันพอช่วยได้ฉันก็จะช่วยนะ นายล้อมก็มองผกาน้องเมียในตาเป็นมัน ให้มันอยู่เถอะนึกซะว่าเห็นแก่ลูกมันที่ยังเล็กอยู่ เออก็ได้มึงกางมุ้งนอนข้างครัวแล้วกัน นางลัดดาก็จำใจให้น้องสาวอยู่ ผกาตื่นแต่เช้ามืดหุงข้าวหุงปลาช่วยขูดมะพร้าวเอาไว้ผสมแป้งทอดกล้วย ลูกของผกานั้นชื่อต้นเป็นผู้ชายเพิ่งจะคลานได้ ซึ่งพื้นบ้านชั้นล่างของนางลัดดาเป็นพื้นปูนเจ้าต้นก็คลานเล่น วันนั้นพกาเปิดเสื้อให้นมลูกอยู่นายล้อมก็เดินเข้ามาบ้านพอดีพกาก็รีบหันหลังหนี นายล้อมก็เข้ามาสวมกอดจากทางด้านหลังพกาก็ตกใจ พี่ล้อมทำอะไรอ่ะ เปล่าหรอกพี่แค่หยอกเอ็งเล่นนะ ทำแบบนี้ไม่ได้นะพี่ล้อม ถ้าพี่ลัดดาเห็นเข้าฉันคงไม่มีที่อยู่แน่ๆเลย พกาก็พูดด้วยสีหน้าเครียด ก็เอ็งอย่าเอ็ดอึงไปสิพี่น่ะเอ็นดูเอ็งกับลูกนะ พี่รีบไปช่วยพี่ลัดดาเถอะเดี๋ยวฉันจะพับถุงต่อ นายล้อมก็เลยเดินออกไปยกเข่งกล้วยไปหน้าบ้าน พกาไม่สบายใจอย่างมากที่พี่เขยทำแบบนี้ ก็เลยแอบเอาเรื่องนี้ไปบอกกับนางนิดคนข้างบ้าน นางนิดรู้ก็สงสารพกามาก ก็เลยบอกพกาว่าลองไปถามบ้านเมียฝรั่งดูว่าเขารับคนทำความสะอาดหรือเปล่า เพราะว่าเห็นแกเคยคุยที่ร้านกาแฟ ว่าจะหาคนไปช่วยซักผ้าทำความสะอาดบ้านอาทิตย์ละ4 วัน เผื่อจะได้เงินไว้ติดตัวไว้บ้าง พกาก็ดีใจที่พอจะมีทางได้เงิน จะได้เอาเงินช่วยพี่สาวบ้างเป็นค่าข้าว ก็ติดที่ว่าต้นยังเล็กใครจะช่วยดูแล จะเอาไปด้วยก็คงทำอะไรไม่สะดวกเขาคงไม่ยอมรับทำงานแน่ๆนางนิดเพื่อนบ้านก็เลยอาสาจะดูให้ บอกให้ลองไปถามเขานะบ้านเขาอยู่ฝั่งโน้นนะข้ามถนนใหญ่ไป ก็จะเห็นเป็นบ้านหลังใหญ่นะลองไปถามเขาดู พกาก็ไปบอกกับลัดดาพี่สาว พี่ฉันจะลองไปของานบ้านเมียฝรั่งนะเผื่อจะได้เงินมาช่วยพี่บ้าง แล้วลูกมึงอะใครจะดูกูไม่เอานะโว้ย พี่นิดข้างบ้านเนี่ยเขาจะช่วยดูให้จ้ะ เดี๋ยวฉันจะข้ามไปถามเขาดูนะ รีบไปจะได้มีรายได้เสริม พกาก็เดินออกไปหน้าปากซอยเพื่อที่จะข้ามถนนใหญ่ไปที่บ้านเมียฝรั่ง แล้วก็มีเสียงดังโครม ปรากฏว่าพกาถูกรถกระบะที่แซงรถสองแถวมาชนแล้วก็หนีไป ชาวบ้านและนางลัดดาก็ตกใจรีบไปดู ก็พบว่าพกาน่ะตายแล้วตายคาที่เลย โถอีพกาทำไมมึงโง่อย่างนี้วะข้ามถนนภาษาอะไรให้รถชนตายสวยจริงๆเงินทองยิ่งไม่มีอยู่ด้วย ป้ายิ้มก็บอกว่า แหมอีลัดดานี่มันน้องมึงนะ ชาวบ้านบางคนก็อยากจะตบนางลัดดาที่พูดกับศพน้องสาวแบบนั้น งานศพของพกาก็มีชาวบ้านช่วยกันจนเสร็จงาน รถที่ชนหนีก็ยังจับไม่ได้ พอเสร็จงานนางนิดเพื่อนบ้านก็เอาต้นมาให้นางลัดดา เอาหลานแกไป อุ๊ยไม่เอาหรอกฉันยกให้พี่นิด มึงจะบ้าเหรืออีลัดดาลำพังลูกกูก็4 คนแล้วผัวกูก็ถีบ3 ล้อทำงานแค่คนเดียว นี่กูก็อุตส่าห์ดูให้ตั้ง5 วันจนเผาศพเสร็จน่ะ กูเอาไปเลี้ยงไม่ได้หรอกทุกวันนี้กูก็ไม่พอกินแล้ว กูก็เพิ่งทำหมันมาลูกก็ยังตัวเล็กๆเอาหลานไปลูกมึงก็ไม่มีนี่ นางนิดก็เอาต้นวางไว้แล้วก็รีบกลับบ้านไป นางลัดดาก็ถามผัว จะเอาไงดีพี่ จะเอาไงก็ต้องเลี้ยงมันน่ะสิทำไงได้ สวยจริงๆเสียงของทั้งคู่นั้นดังเจ้าต้นก็ร้องจ้า นางลัดดาก็เลยตีไป 2-3 ทีอย่างอารมณ์เสียเจ้าต้นก็ยิ่งร้อง เงียบนะไอเด็กเปรต เสียงด่าของนางลัดดาชาวบ้านได้ยินกันหลายบ้าน เจ้าต้นก็ร้องจนหลับไป สองผัวเมียก็โยนหลานไปข้างที่นอนไม่สนใจก็พากันนอนหลับ ต้นตื่นมาก็ร้องไห้สว่างคงจะหิวนม ตอนอยู่กับนางนิดช่วงนั้นนางนิดก็ให้กินข้าวกินนมเหมือนลูกตัวเอง แต่ว่าอยู่กับนางลัดดานั้นยังไม่ได้กินอะไร เช้ามืดสองผัวเมียก็ออกไปทอดกล้วยขายปล่อยให้เจ้าต้นร้องงอแง ข้าวก็ไม่ป้อนเอาเจ้าต้นลงมาปล่อยไว้ที่บ้านชั้นล่างประตูบ้านก็ไม่ปิด คงอยากจะให้เจ้าต้นคลานออกไปตายหรือไปให้พ้นจากชีวิต แล้วเจ้าต้นก็คลานออกไปหลังบ้านจริงๆตรงรั้วข้างบ้านมีอีเขียวหมาแม่ลูกอ่อนมันนอนให้นมลูก3 ตัว เจ้าต้นก็คลานมาดูดนมหมาแม่ลูกอ่อน อีเขียวมันก็ใจดีไม่แสดงอาการดุร้าย มันยอมให้เจ้าต้นดูดนมมันจนเจ้าต้นหลับ อีเขียวนั่นมันเป็นหมาจรจัด แต่ว่าชาวบ้านเขาก็เมตตาให้ข้าวมันกินจนอิ่ม และมีคนเอาลูกมันที่เป็นตัวผู้ไปเลี้ยง2 ตัว ก็เลยเหลือลูกที่เป็นตัวเมียแค่3 ตัว คนข้างบ้านเดินมาเห็นเจ้าต้นดูดนมหมา ก็รีบมาถามนางลัดดาว่าทำไมทิ้งหลานแบบนั้น นางลัดดากับนายล้อมก็เฉย แล้วทุกเช้าอีเขียวก็จะมานอนให้เจ้าต้นกินนมพร้อมกับลูกๆของมัน นางลัดดาขายของเสร็จถึงจับต้นไปอาบน้ำป้อนข้าวแบบไม่เต็มใจทั้งทุบทั้งตีไปพร้อมๆกัน ต้นกินข้าวได้ไม่กี่คำก็อ้วกเพราะถูกตีแล้วก็ร้องไห้ พออ้วกก็ยิ่งถูกตีซ้ำ ซึ่งนางนิดก็รู้แล้วก็ได้ยินตลอด และความคิดที่เลวร้ายของนายล้อมก็บังเกิด นายล้อมเอาข้าวคลุกกับหัวปลาทูล่ออีเขียวให้เข้าไปในห้องเก็บของ พออีเขียวเข้าไปกินก็ปิดประตูขังมันไว้ในนั้น จากนั้นนายล้อมก็เอาลูกมันทั้ง3ตัวไปปล่อยทิ้งที่ป่าข้างทางในคืนนั้น พอกลับมาก็เอาเจ้าต้นไปขังไว้อยู่กับหมาอีเขียวในห้องเก็บของ อีเขียวมันก็ร้องหาลูกเจ้าต้นก็ร้องคลานตามอีเขียว เมื่อมันหาทางออกไม่ได้มันก็นอนให้เจ้าต้นกินนม ต้นก็กินนมหมาอยู่หลายเดือนข้าวก็ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง ผัวนางนิดรู้เรื่องจากนางนิดก็ได้มาแอบดูตรงหน้าต่างของห้องเก็บของ ทำให้เห็นภาพต้นที่เสื้อไม่ได้ใส่ทั้งกลิ่นขี้หมาขี้เด็กส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง ผัวนางนิดก็เลยไปแจ้งความ เจ้าหน้าที่มาดูถึงบ้านเมื่อเห็นว่าทั้งสองไม่มีความเมตตากับหลาน ก็ประสานงานให้ประชาสงเคราะห์เอาไปเลี้ยงในฐานะเด็กกำพร้า ชาวบ้านก็ก่นด่านางลัดดากับนายล้อม ทั้งคู่ถูกเจ้าหน้าที่สอบสวน ทั้งคู่ก็ยอมรับสารภาพว่าให้หลานกินนมหมาจริงๆเพราะตัวไม่มีเวลาเลี้ยงดู ถึงมันจะเป็นข้ออ้างแต่ทุกคนก็รู้ว่าทั้งคู่มีจิตใจที่เลวทราม ถ้าไม่มีหมาคอยให้นมก็ไม่รู้ว่าเจ้าต้นจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงๆครับ ตอนหลังนางลัดดากับนายล้อมนั้นโดนจับเพราะว่าไปขโมยปลาจากบ่อของชาวบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง ถูกเขาจับส่งตำรวจก็เลยสารภาพว่าเคยขโมยของของใครมาบ้าง ช่วงหลังไม่มีคนซื้อกล้วยทอดเพราะว่าเกลียดที่ทำกับต้นแบบนั้น ปัจจุบันนางลัดดากับนายล้อมนั้นย้ายไปจากหมู่บ้านนี้แล้ว ส่วนนางนิดเพื่อนบ้านตอนนี้อายุ53และลูกก็โตแล้ว นางนิดไปรับจ้างทำงานที่บ้านเมียฝรั่งมาหลายปีแล้ว นางนิดบอกว่าเจ้าต้นเรียนดีตอนนี้ได้ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่น ที่นางนิดรู้เรื่องก็เพราะมีตำรวจนายหนึ่งที่เป็นคนในหมู่บ้าน เคยไปเยี่ยมแล้วก็ติดตามเรื่องของเด็กกินนมหมามาตลอด ท่านเล่าให้ฟังว่าต้นได้ดิบได้ดีเป็นหนุ่มใหญ่ท่านได้เจอต้น 3-4 ครั้ง ตอนนี้ตำรวจท่านที่ว่านี้เกษียณแล้ว แต่ก็ยังนั่งดื่มกาแฟที่ร้านเป็นประจำ คุยกับชาวบ้านแล้วก็เพื่อนรุ่นเดียวกันอยู่บ่อยครั้ง ท่านบอกว่าเกิดเป็นคนควรมีความเมตตาปราณีกันบ้างท่านบอกว่าอย่างนั้นครับ ถ้าหากชอบผลงานของเรา ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ